EmiliaPérez หนังมิวสิคัลเจ้าพ่อค้ายาแกล้งตาย เพื่อเข้ารับการผ่าตัดแปลงเพศ ภาพยนตร์สัญชาติฝรั่งเศสที่เล่าเรื่องราวในประเทศเม็กซิโก ทนายความสาวที่จำต้องเข้าไปช่วยเหลือเจ้าพ่อแก๊งค้ายาแกล้งตาย เพื่อแปลงเพศตัวเองให้กลายเป็นผู้หญิง ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาใฝ่ฝันมาตลอด เป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่มีกระแสแรงที่สุดเรื่องหนึ่งในเวทีรางวัลต่างๆ และค่อนข้างที่จะเสียงแตกทั้งคนชอบ ทั้งคนเกลียด มีหลายประเด็นที่คนพูดถึงกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ผู้กำกับหยิบเรื่องราวมาเล่า โดยเล่าจากสายตาคนวงนอกทำให้หนังแตะประเด็นในเรื่อง แอล จี บี ที คิว ที่ผิวเผินและดูแฟนตาซีเกินจริง รวมถึงหลายเรื่องก็อาจจะดูเป็นการ stereotype เกินไปหน่อย พอมาพูดในส่วนคุณภาพของหนังก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอีกว่าควรได้เข้าชิงออสการ์ถึง สิบสาม รางวัลเลยหรือไม่ เพราะความเป็น musical ที่ประดักประเดิด คุณภาพของเพลงและจังหวะต่างๆ อาจจะมีมุมที่ดูไม่ถูกที่ถูกทางสักเท่าไหร่ แต่แม้ว่าจะมีข้อถกเถียงมากมาย แต่มวลรวมก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าหนังดูสนุกและบันเทิงมากๆ เป็นกราฟที่พุ่งขึ้นไปเรื่อยๆ มีอะไรมาเซอร์ไพรส์เราตลอดเวลา ใครที่ได้ชมก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่เสียเวลาดู โดยเฉพาะการแสดงของโซอี้ ซาลดาน่าที่โดดเด่นและทำให้เธอสามารถคว้ารางวัลออสการ์สาขาสมทบหญิงไปครองได้สำเร็จ ภาพรวมหนังไม่ได้ดูยากและเหมาะกับการดูและมาถกเถียงกันแบบสุดๆ ใครสนใจก็เตรียมเข้าไปรับชมในโรงภาพยนตร์กัน